จากที่เราดูอุลตร้าแมนกันมานั้น หลายคนก็ชื่นชอบอุลตร้าแมนแตกต่างกันไป ส่วนใหญ่เราก็จะชอบอุลตร้าแมนที่มีบทบาทเยอะ และมีหลากหลายร่าง แต่ว่ามีอุลตร้าแมนอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่โดนค่อนขอดดูถูกว่ากาก และบทได้จืดจางมากๆ และยังเป็นเด็กเส้น โฟร์ of Fun อีกด้วยครับ เขาก็คืออุลตร้าแมนเกรทและอุลตร้าแมนพาวเวอร์ครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาดูกันดีกว่าครับว่า พวกเขาสองตัวนี้กากจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูค่าพลังกันครับ เริ่มต้นจากของอุลตร้าแมนเกรทกันก่อนเลย โดยความเร็วในการบินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก มัค ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ เก้า มัค ความเร็วเมื่ออยู่ในน้ำ หก มัค ความเร็วเมื่ออยู่ใต้ดิน สาม มัค พลังกระโดด หนึ่งพันห้าร้อย เมตร พละกำลังของแขน หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัน แรงยึดเกาะ หกหมื่น ตัน ต่อมาก็ของ Power ครับ ความเร็วในการบิน ยี่สิบเจ็ด มัค ความเร็วในการวิ่ง เก้าจุดเก้า มัค ความเร็วใต้น้ำสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ น็อต ความเร็วเมื่ออยู่ใต้ดิน สอง มัค พละกำลังของแขน หนึ่งแสนสามหมื่น ตัน แรงยึดเกาะ ห้าหมื่น ตัน และพลังกระโดด หนึ่งพันแปดร้อย เมตรครับ ถือว่าเป็นค่าพลังที่ดูโอเค ไม่น่าเกลียดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเทียบค่าพลังกับเหล่าพี่น้องอุลตร้ากันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง จากที่เห็นไปเนี่ยรู้สึกว่าค่าพลังของเกรทและพาวเวอร์เนี่ยจะแอบดีกว่าเหล่าพี่น้องอุลตร้าด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่าหลายคนก็คงมองว่าไอ้เรื่องค่าพลังเนี่ยมันไม่ค่อยมีความหมายหรอก มันต้องดูในเรื่องต่างหากล่ะ ว่าอุลตร้าแมนเหล่านั้นทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าเออ มันก็จริงครับ แล้วในเรื่องที่เราเห็นล่ะ อุลตร้าแมนเกรทกับอุลตร้าแมนพาวเวอร์เขาทำอะไรได้บ้าง มาดูกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยครับแค่เลือกร่างสถิตก็ดูโหดแล้วครับ โดยอุลตร้าแมนเกรทนั้นเลือกแจ็คชินโดเป็นร่างสถิต ทั้งที่แจ็คชินโดนั้นเพิ่งส่งเพื่อนให้โดนสัตว์ประหลาดฆ่าตายไปแท้ๆ สงสัยไอการกระทำแบบนี้เนี่ยพี่เกรทคงถูกใจเอามากๆเลยครับ ซึ่งก็เหมือนอุลตร้าแมนพาวเวิร์ดเลยครับ ที่การเลือกร่างสถิตนั้นไม่ต้องรอให้มนุษย์คนนั้นตายห่าไปก่อน อยากเลือกอะไรเกลี้ยกล่อมเอามาเลย แต่ว่าพอมนุษย์ร่างสถิตคนนั้นดูแล้วเริ่มรู้สึกว่าจะไร้ค่า เริ่มหมดประโยชน์แล้วเนี่ยก็ต่างพากันทิ้งร่างสถิตเอาดื้อๆเลยครับแม่เนี่ยเขาเรียกว่าฉลาด ต่อมาครับเรามาดูเรื่องพลังและความสามารถกันดีกว่าเริ่มต้นที่อุลตร้าแมนเกรทครับที่พี่แกเนี่ยจะถนัดใช้พละกำลังของตัวเองในการต่อสู้ไม่ว่าจะต่อยหรือกอดรัดฟัดเหวี่ยงสัตว์ประหลาดเนี่ยบ่งบอกถึงพละกำลังอันมหาศาลของพี่แกเลยครับส่วนท่าลำแสงของพี่แกนั้นจะถนัดปล่อยเป็นกระสุนแสงซะส่วนใหญ่ครับอย่างท่าไม้ตาย Burning Plasma เนี่ยก็จะเป็นการรวมพลังแสงเอาไว้ที่ตัวครับแล้วปล่อยออกไปเปรี้ยงเป็นพลังแสงที่ใครโดนเข้าไปเนี่ยก็ต้องตายสถานเดียวครับส่วนอุลตร้าแมนพาวเวิร์ดนั้นจะเน้นท่าทางการต่อสู้ป้องกันตัวมีความพลิ้วไหวมากกว่าอุลตร้าแมนเกรทครับแต่ความหนักหน่วงในการต่อสู้จะไม่เท่าอุลตร้าแมนเกรทนั่นเองครับและจะถนัดในการยกมือประคองผลักสัตว์ประหลาดออกไปให้ไกลๆครับส่วนพลังลำแสงของพี่แกนั้นจะมีความคล้ายกับอุลตร้าแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับและท่าไม้ตายลำแสงเมกาสเปเซียมเป็นลำแสงที่มีพลังงานความร้อนสูงถึงหนึ่งร้อยล้านองศาเลยทีเดียวครับถือว่าโหดร้ายมากๆแล้วยังมีไม้เด็ดอีกอย่างหนึ่งของพาวก็คือเทเลพาธีคือการไหว้สัตว์ประหลาดว่ายอมแล้วอย่าทำอะไรกูเลยไอ้บ้าที่จริงท่านี้เป็นท่าพลังจิตครับที่ควบคุมความคลุ้มคลั่งของสัตว์ประหลาดและสยบเปลวไฟได้อีกด้วยครับทำเป็นเล่นไปครับซึ่งการใช้พลังจิตเนี่ยพบไม่บ่อยในอุลตร้าแมนนะครับที่หลังๆเราเห็นได้ชัดเนี่ยก็น่าจะเป็นอุลตร้าแมนแซดแกมมาฟิวเจอร์ครับที่จะใช้พวกพลังจิตในการต่อสู้แต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังคลางแคลงใจอยู่ครับว่าการต่อสู้มันเชื่องช้าเงอะงะไปหรือเปล่าดูไม่สวยงามเลยที่เห็นเป็นแบบนี้ก็น่าจะแค่ยุคสมัยก่อนๆที่ถ่ายทำกันนอกญี่ปุ่นครับซึ่งถ้าเรามาดูในยุคปัจจุบันท่าทางการต่อสู้ของทั้งคู่เนี่ยก็ดูปกติเหมือนอุลตร้าแมนทั่วๆไปแหละครับซึ่งทั้งคู่ก็ยังเคยเผชิญหน้ากับเบเลียลอีกด้วยวู้ เออเออไม่ขอพูดถึงดีกว่าครับจนในท้ายที่สุดสิ่งที่ทำให้พี่แกทั้งสองเชิดหน้าชูตาได้ก็การที่ได้เป็นอาจารย์ของอุลตร้าแมนรีบูทนี่แหละครับซึ่งบอกก่อนว่าอุลตร้าแมนที่ได้รับเลือกให้เป็นอาจารย์เนี่ยต้องมีฝีมือพอสมควรเลยนะครับโดยตำราการฝึกของอุลตร้าแมนเกตและพาวเวิร์ดเนี่ยคือการรุมกระทืบรีบูทแบบนี้ครับไอ้ที่เราเห็นรุมแบบนี้ไม่ใช่ว่าทั้งคู่สู้รีบูทไม่ได้หรืออะไรมันเป็นการฝึกที่ทำให้อุลตร้าแมนรีบูทนั้นเก่งขึ้นในเวลาอันรวดเร็วนั่นเองครับแล้วทั้งคู่ก็พ่ายแพ้ให้กับอุลตร้าแมนรีบูทไปอย่างราบคาบเลยจากนั้นทั้งอุลตร้าแมนเกตและพาวเวิร์ดเนี่ยก็ยังได้มอบไอเทมให้กับรีบูทคือรีบูทบล็อกเกอร์และก็สเปซเดอร์โรสซึ่งไอเทมทั้งสองอันนี้เองทำให้รีบูทนั้นเก่งขึ้นผิดหูผิดตาแล้วยังต่อกรกับ Absolute Diabolo ได้อีกด้วยก็ไปคิดดูแล้วกัน ว่าใครเนี่ยทำให้รีบูตเก่งขนาดนี้ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นทฤษฎีขำๆเท่านั้นครับ เพราะว่าที่จริงแล้วอุลตร้าแมนทุกตัวนั้นก็มีความโหดความเก่งในแบบของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ ต่อมาก็ต้องอยู่ที่การเขียนบทของผู้กำกับแล้วครับ ว่าในภาคนั้นภาคนู้นเนี่ยจะให้ใครเก่งกว่ากันครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าอุลตร้าแมนเกรดกับอุลตร้าแมนพาวเวอร์นั้นกากอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมครับเสื้อนางหมาครับตอนนี้เหลือแค่ไซส์ เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล เท่านั้นแล้วนะครับ ใครที่ใส่ สอง ไซส์นี้แล้วยังไม่มีเนี่ยรีบมาจับจองด่วนเลยครับ ทักมาในเพจ For Fun Club ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ สามสิบ คนเมื่อไหร่ เราเนี่ยจะซื้อสีมาให้คุณมอสทา เพราะคุณมอสเนี่ยมีกรากเฮ้ยโอ้ยวู้